ท่านผู้ชมครับทุกวันนี้เรานำเข้าน้ำมันถึง 700,000 บาร์เรลต่อวัน ในจำนวนนี้ถูกนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับยานยนต์ถึงวันละ 500,000 บาร์เรล ซึ่งหากเรานำก๊าซธรรมชาติมาใช้เป็นพลังงานทดแทน จะทำให้ประหยัดเงินตราไปได้หลายแสนล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ผมนะเห็นด้วยกับอาจารย์เจิมศักดิ์เลยละครับ เพราะดูจากปริมาณรถยนต์บนท้องถนนที่เพิ่มขึ้นอย่างทุกวันนี้ นี่แหละครับ เหตุผลที่ทำให้ประเทศไทยต้องนำเข้าน้ำมันสำหรับยานยนต์ถึง 500,000 บาร์เรลต่อวัน คิดเป็นเงินก็หลายแสนล้านบาทละครับท่านผู้ชม ถึงเวลาที่เราจะต้องช่วยชาติประหยัดพลังงาน หรือไม่ก็หันมาใช้บริการรถสาธารณะอย่างรถเมล์หรือรถแท็กซี่ที่เติมก๊าซ NGV เพราะอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าก๊าซ NGV ที่เติมในรถยนต์นั้น เป็นก๊าซธรรมชาติที่นำขึ้นมาจากแหล่งก๊าซธรรมชาติที่อ่าวไทยของเรา แล้วผ่านกระบวนการแยกก๊าซที่โรงแยกก๊าซธรรมชาติจังหวัดระยองของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน โดยเป็นก๊าซธรรมชาติที่ถูกอัดจนมีความดันสูง สามารถนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในรถยนต์ได้เช่นเดียวกับน้ำมันเบนซินและดีเซล รู้จักกันในชื่อว่าก๊าซ NGV นี่แหละครับ
คำว่า NGV นั้นเนี่ยมาจากคำว่า National Gas for Vehicle จริงๆเรา เป็นศัพท์ที่เราเรียกไอ้ตัวรถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติ เป็น NGV ก็คือ เป็นตัวยานยนต์นะครับ การนำมาใช้กับยานยนต์นี้ก็เริ่มมาหลายปีแล้ว แต่จำนวนไม่สู้เยอะนะครับ วันนี้เนี่ย เรานำมาใช้ประมาณ 6 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน เปรียบเทียบกับทั้งหมดที่เรานำขึ้นมาใช้ก็รวมๆกันประมาณ 3,000 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน จะเห็นว่าจำนวนที่ใช้กับยานยนต์เนี่ยค่อนข้างน้อย น่าที่จะพัฒนานำก๊าซธรรมชาติขึ้นมาใช้แทน ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็จะช่วยทำให้เงินไม่ต้องออกไปนอกประเทศ ช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ย จ่าย ค่า ก๊าซแทนน้ำมันในราคาต่ำ วันนี้เราขายก๊าซ NGV ที่สถานีที่กิโลกรัมละ 8.50 บาท ซึ่งเทียบเท่ากับน้ำมันประมาณ 1 ลิตรนะครับ
อย่างนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยล่ะครับ จ่ายในราคาที่ถูกกว่าน้ำมัน แถมยังช่วยประเทศลดการนำเข้าน้ำมันได้อีก และที่สำคัญนะครับ ยังเป็นพลังงานที่มีส่วนช่วยในเรื่องการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม นั่นเป็นเพราะก๊าซ NGV เป็นเชื้อเพลิงสะอาดที่ไม่ก่อให้เกิดควันดำ มีสัดส่วนของคาร์บอนน้อยกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่น และมีคุณสมบัติเป็นก๊าซจึงทำให้การเผาไหม้สมบูรณ์กว่าปริมาณไอเสียที่ปล่อยออกมาก็มีปริมาณต่ำกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่นด้วยล่ะครับ
ในส่วนของ ยานยนต์อื่นๆเนี่ยเราก็มีการทดลอง กับอุตสาหกรรมประมงเรากำลังทดลองกับรถไฟด้วยหัวรถจักรได้ผลในระดับหนึ่งนะครับก็กำลัง พัฒนาให้มันดีขึ้นดีขึ้นไปอีกเรา มองถึงอุตสาหกรรมบ้านเราก็ยังมีการใช้ ทั้งน้ำมันทั้งก๊าซหุงต้มนะครับเราก็ตรวจสอบว่าใช้กันตรงไหนอย่างไรเราจะ นำก๊าซไปก๊าซธรรมชาติเนี่ยนะครับไปให้เขาใช้ได้เร็วอย่างไรโดยรวมๆเนี่ยก็มีเป้าที่จะลดการใช้น้ำมันของประเทศลง
แหมเห็นอย่างนี้ก็ค่อยเบาใจหน่อยนะครับว่าในอนาคตระบบพลังงานต่างๆในบ้านของเราก็คงลดการใช้น้ำมันลงหันไปพึ่งพาก๊าซธรรมชาติจากแหล่งพลังงานภายในประเทศกันมากขึ้นแต่ถึงแม้จะเป็นพลังงานของเราเองก็ต้องใช้กันอย่างรู้คุณค่าด้วยนะครับ
ขณะนี้ได้มีคนเห็นความสำคัญของก๊าซธรรมชาติกันมากขึ้น โดยนำรถยนต์ส่วนตัวไปติดตั้งก๊าซธรรมชาติกันจำนวนมาก สัปดาห์หน้าผมจะพาไปพบกับขั้นตอนของการติดตั้งอุปกรณ์ในรถยนต์ เพื่อเติมก๊าซ NGV กันครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ปอดสะอาดต่อลมหายใจคนกรุง สวนเบญจกิติ